สวัสดีครับผม ไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ไปกันที่พูลวิลล่ารีสอร์ทนั่นเอง ห้องรีสอร์ทผมเองพูลวิลล่า นี่ตอนนี้เราก็ได้ยกของเข้าห้องกันแล้วตอนนี้ ที่นอน เย่ ที่นอนทีเว้ย ที่นี่ก็เป็นที่แบบอยู่ในป่าริมทะเลไม่มี เน็ต สัญญาณเน็ตเข้าไม่ถึงครับผม จัดเตรียมของเห็นว่าจะเปิดประมาณสิ้นเดือนถึง สิ้นเดือนเมษาถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาเนี่ยผม นี่ ว้าวบริเวณ จะไว้ทำสระว่ายน้ำกันครับ ตรงนี้ผมแต่ว่า เดี๋ยวก่อน จะไปไหนกันนะฮะ โอ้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 อ่ะเจ็บมือ เออมาไปดิ โอ้ เออ เออ
นี่ก็เป็นเวลาตีหกกว่าๆแล้วตอนนี้นะ มาดูดาดฟ้ากันเลย นี่
เฮ้ย เอ๊นี่กันได้
ระวังนะเปียไปเดี๋ยว
โอ้ย
ระวังกันตรงนั้น เออ โอ้ตอนนี้ก็ฝนเหมือนนี่ตกแล้วตอนนี้เออ
ตรงนี้ที่ที่ที่ล้างจาน
ชั้นดาดฟ้า
ที่ล้าง
ด้านบน
เออล้างจานทำกับข้าวนี่มี
แล้วบอกว่าจะทำหลังคา
นี่เห็นไหมก๊อกน้ำเห็นไหม
แล้วบอกว่าจะทำหลังคา
ไม่ทำตรงนี้ก็ปล่อยลูกเลยพี่เอาระวังตกนะพี่ระวังตก
เดินเดินเดิน ว้าว พี่จะโดดมาปุ๊บกว้างเลยพี่มาปุ๊บ
พี่พี่พี่เดี๋ยวตกลูกอย่าไปวิ่งกันตกลูกเอาลงมา ลงหมดลงหมด
ไป ไปลงตายเออไป
ไปลงข้างล่างไป
ลงข้างล่างเลยไป
ไปไปฝนตกอย่าวิ่งเดี๋ยวตกลง
เออไป
จับกระเพงไป
มาลงล่าง
ถ้าไม่ถ้าไม่วิ่งเหมือนผมก็ตกก่อน
ไปไม่ทันเนี่ยเออทันเออ
ไม่ไม่ตก จับกระเพงจับกระเพง
ไปลง
ทัน ดู
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นห้าสิบสองครับตอนนี้ ก็นะ มืดแล้วตอนนี้ก็ ปิดผ้าม่านกันดีกว่ามา เมื่อกี้เห็นฟ้าผ่า ฟ้าแลบฟ้าแลบเฉยๆฟ้าแลบไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่า ถ้าผ่ามันต้องมีเสียงนี่ไง สกาย อืม ก่อนเลย ว้าว โอ้ใหญ่นะประมาณนี้ ยอดโอ้ อีกข้างนะครับต่อครับ เปิด เปิดอยากทีวีนะไม่ปิด เก็บอันนี้ก่อนนะ วาง นี่ไง ยูฮู โอ้ ปิดผ้าม่านตรงนี้กันต่อ เลย นี่ ตรงนี้ ฝั่งนี้ ว้าวนี่ครับผม นี่ อ่านี่ได้แล้ว อีกข้างหนึ่งมา นี่เก็บนี้ก่อน รีโมททีวีเอ้ยตุ้ย รีโมทแอร์เออ อืม ปิดแล้วตอนนี้เย่ เปิดแอร์ได้ของข้างบนนี่ นี่ เย็นสบาย ฮ่า นี่ผมลักษณะห้อง นี่ข้างนอกก่อน
มันมันเอาภาพแบบภาพที่ทำให้ดี
ห้องครัว
หาย แล้วทำไมพี่ไม่กดไลค์
แล้วก็ห้องตรงนี้ห้องนอนเล็กๆห้องนี้ยังเล็กนะบอกก่อน ม่าน แอร์ นี่ ที่นอน
ทุกวันเหรอ
ฮะ มี บางวันก็ไม่ลงเพราะว่าบีไม่สบายบ่อย
โอ้โห จะปิดไหมเนี่ยม่านปิดม่านเลยเลย
ปิดก็ได้ปิดดีกว่า
ปิดมาเออปิด
ทำไมมันแอร์มันเย็นๆ
ทำไมปอดคิดว่าบีพีเล่นมาครับฟอเล่นมาครับแท้ แม่ครับแท้สามารถโหลดฟรีได้แต่
มีอย่างเงี้ย
นี่ของใครวะ
เพลงสลัดความรู้
มันที่ได้เงินเยอะไม่ถูกเงินเยอะ
เออ
ในในประเทศไทย
มาปิดม่านกัน
โอ้ยาวออกมาเลยเลื่อนเร็วเลื่อนเร็ว
นี่ครับปิดแล้วนี่
วันตีน
ไม่แล้วมันเอาออกมาให้เอง
ต่อไปมาห้องนอนใหญ่กัน นี่ ว้าว
บีแล้วแล้วว่าเขียน
นี่ครับผม
บีบี
เปิดแอร์สักหน่อยดีกว่าร้อน มาแล้วอืม เก็บเข้าที่
บีไม่เคยลงภาพเลย
ทำไมอ่ะอยากน้ำเหรอ
ไม่เอา
เออไปแล้วไปไปแล้วไป
ต้องเซ็นเซอร์
โอเคเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ได้เซ็นเซอร์เออ เออ เซ็นเซอร์โอเค พี่
น่าโอเคครับผมนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีหกสิบสี่นาทีแล้วผม ก็ขึ้นเช้าวันใหม่ครับตอนนี้ เฮ้ย ตอนเช้าแล้วตอนนี้ผมก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ มา เดินดูตอนเช้ากันดีกว่าครับ นั่นนะผมดวงจันทร์ยังมีอยู่เลย ตีหกครับตอนนี้ มาดูกันที่ริมทะเลชายหาดครับ นี่คือรอยฝนตกเลยครับเนี่ย ดินมาเลย โอ้ โอเคตรงนี้พอเดิน ได้หน่อย ทรายมันแข็งๆนิดนึงนะจะไม่ เนี่ยรอย น้ำเต็มแล้วตรงนี้ ฝนตกหรือไงวะเนี่ย เมื่อคืน แล้วก็ไม่รู้สึกเลยเอา นี่ครับผมริมชายหาด นี่ตรงนี้ <laughs> รอยขยะเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ โฟมเนี่ยอย่างเงี้ยโฟม นี่ เป็นรอยเลยนะเนี่ยตรงนี้ ที่ดิน ที่ทรายเออทรายดินทรายเลยถูกแล้วเออ นี่ก็เป็นนี่ผมยังเป็นห้อง ว่างเลยครับผมตรงนี้นะแถวนี้ ใครอยากจะซื้อก็สามารถติดต่อมาได้เลยผมที่ ลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับผม ลิงก์ของรีสอร์ทนี่เอง ยังเหลืออีกหลายหลังครับผมนะ ราคาประมาณห้าล้านไหมไม่แน่ใจครับผมอันนี้เฮ้ย มาตาม ตามเจ้าของเขาเอาเองนะ ยังเหลือพื้นที่ อีกหลายหลังนะครับที่เราก็สามารถซื้อได้เลย นะ นี่โอ้ สี แถวนี้ก็จะเป็นบ้านพักพวกแรงงานกันนะผมอันนี้เลย แรงงานก่อสร้างนั่นเอง ตื่นกันหรือยังนะ นั่นเอง ดวงจันทร์ เรามาดูกันราชาแห่งต้นไม้ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดใน เขตรีสอร์ทนี้เลยอยู่ข้างหน้าเองไปดูกันครับ ต้นตรงนี้นี่เองครับผม นี่ ดูความสูง เห็นว่าต้นไม้ตรงนี้นะผมจะสร้างเป็นร้าน ร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารอะไรไม่แน่ใจนะตรงนี้ แต่ว่าจะทำให้ร้าน แขวนอยู่บน นั่นนะครับบนกิ่ง ไม้นะครับผม เดี๋ยวคือร้านจะลอยอยู่ที่บนต้นไม้นั่นเอง สูงจัง เมื่อเทียบกับต้นอื่น ราชาแห่งต้นไม้ King Tree มีวัวกำลังกินหญ้าอยู่ครับตรงนั้น วัวมากินหญ้าตอนเช้าเลยเนาะ นั่นนะผมแสงอาทิตย์ก็แรงเหมือนกันตรงนี้ เออ มาดูกันพวกนี้ <laughs> พวกนาคกันทำอะไรกันอยู่เอ่ย โอเคกลับมาที่ห้อง ต่อดีกว่านะ ซึ่งน้องผมก็กำลังเล่น ไอ้ชิงช้าที่ ชายหาดนั่นอยู่ น้องผมชอบ อยากมาเตรียมตัวมาตื่นเต้น อยากมาเล่นชิงช้าโดยเฉพาะไอ้น้องผม เอ้ย นอนพักก่อนดีกว่า เออมาปิดม่าน ดีกว่าเรา มาปิดม่านกันดีกว่าครับผม โอ้ปิดม่านกัน
สบายไหมพี่ปัดนอนกันเมื่อคืนสบายไหม
มาผมมาดึงม่านห้องนี้ ขึ้นกัน ปิดม่านกัน นี่ปิดแล้ว นี่ นั่นไงครับผมเสียงอะไรเอ่ย มาแล้วฝน เออฝนตกแล้วตอนนี้ อ่ามาผมเดี๋ยวขึ้นรถไปตลาดกัน ก่อนดีกว่า ตอนนี้ฝนก็เริ่ม แรงนะ นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดสามห้านั่นเอง โอเคผมถึงตลาดแล้ว เฮ้ย ใช้เวลาเดินทางจากรีสอร์ทมาถึงตลาดนี้ก็ประมาณสิบกิโลเมตรนะผมที่ตลาดท่าชนะ นี่ครับผม ในตลาด อืมเก็บของกัน โอ้ย นี่ผมเก็บ เสบียงไว้จนถึงวันพรุ่งนี้เลยมั้ง โอเคครับผมไปกลับรีสอร์ทกัน นี่ครับผมถึงรีสอร์ทแล้วตอนนี้ มาเอาของไปเก็บกัน นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะผม ซึ่งตอนนี้ครับก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นเจ็ดนาทีแล้วผม ซึ่งก็น่าเบื่อมากๆเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะทำอะไรนะ เล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่านะ กับเกมนี้เอง Free Fire เล่น Free Fire กันสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยน่าเบื่อจริง นี่ตอนนี้ผมก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ฮ่า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงเย็นสามสิบแปดนะครับผมตอนนี้ นะ ซึ่งก็ตอนเย็นแล้วโอเคกิน อาหารเย็นเรียบร้อยผมตอนนี้นะ ก็เรานอนต่อยคืนนี้ผมนะ ต่อยคืนนึงมา นี่ผมจะเป็นบริเวณห้องนอนนะผม ห้องนอนใหญ่ ผ้าม่านก็โอ้หลังคาสูงครับเนี่ย หลังคาเพดานเออเพดานเออ เรียกผิด นี่ นี่โอ ถ้าเราจะนอน เราก็นอนดูวิวไปแบบนี้นะนี่ ดูวิวชายหาดไป ชายทะเลไป นี่ตอนนี้นะก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้ว เตรียมตัวนอนเล่นกันก่อนแล้วตอนนี้เรา สามคนพี่น้อง เรียงตามลำดับเลยนี่ อืม นี่ มาอีก ยังไงเอ่ย
เอาขาว
นอนตรงไหนนี่ฮะ
นอนตรงไหนก็ได้ ผิวประตูความดูระบบบ้าง
ส่วนป้านอนอีกห้อง
ห้องหนึ่ง
หนึ่งนอนคนเดียวไปเลย ไม่อยากนอนด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มสามสิบห้าแล้ว ก็ง่วงนอนกันแล้วตอนนี้ก็ ปิดไฟกันดีกว่านะเรา เตรียมตัวนอนกันได้แล้วนี่
ไม่มีใครมองเห็นอะไรเลย
โอเคเตรียมตัวบ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้ ตอนเช้านะผม นี่ครับผม โอเควันนี้ก็ขึ้น วันใหม่แล้วผมนี่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้า ยี่สิบสี่ครับผม ตื่นคนแรกเลยวันนี้ เมื่อคืนก็นอนเร็วเกินนอนสองทุ่มครึ่ง มา น้องผมก็ตื่นแล้วครับตอนนี้ มีแค่ตี ห้าสามหก ดูกันหน่อย เออมองเห็นด้วย โอเคตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะผม ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณตีหก สามหกนะผมเราก็กินอาหารเช้าก็เสร็จแล้ว ใกล้จะออกรถกลับกันแล้วครับผมประมาณตีแปดครึ่งครับผม สองชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็มาชมเดินกันที่ ริมชายหาดครับผมนี่ เห็นพระอาทิตย์ไหมเอ่ย นี่ นี่ไง พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ นะ เอ้ย นี่โอ้โอ้ ไอรถแท็กรถแทรกเตอร์เออมา มาอะไรนะ มาทำเนี้ยตรงนี้เออบอกถูก นี่เห็นไหม นั่นนะครับ แต่ตรงนี้ผมรถแทรกเตอร์มาไถมา มาทับผมมาปรับดิน อยู่ ทุกวันเลยนะ นี่ นี่ผมทรายตรงนี้ก็ สูงขึ้นครับตอนนี้ จนเราก็ไปที่ ริมทะเลไม่ได้เลย ไปยังไงดี หาทางขึ้นก่อน ลองไปทางนู้นบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ จะขึ้นได้เหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนทางดีกว่าแล้วผมว่าไปทางทางนู้นดีกว่า นู่นเอง จากตรงนู้นเราเดินมาถึงตรงนี้ นะเดินได้ตรงนี้ ดีกว่า นี่ เอง นี่ครับผม นี่ อยู่ โอเคนะผมตอนนี้ก็ได้เก็บของ ขึ้นรถกันแล้ว นะ ได้จะกลับมาแล้วผมนะตอนนี้ นี่โล่งเลยตรงนี้ ห้องนี้ก็เก็บไว้นะ เป็นหมอนของที่นี่นี่เอง โอเคนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี แปดสองนาทีแล้วผมตอนนี้ก็โอเคกลับบ้านแล้วผมนะตอนนี้ ไปขึ้นกันเลย นี่ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านกันที่เรียบร้อยแล้วผม อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่งสี่สิบสามผมก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงครึ่งครับผม เดินทางจากรีสอร์ทมาถึง บ้านผมนะเออ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อน เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ คุณผู้ชมทั้งหมดก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีความคิดเห็นอย่างไรจากจะเสนอก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้เลยนะผมโอเค ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย ยู